สำหรับคลิปนี้ก็มีผู้อธิบายอารมณ์ บอกว่าผมลมหายใจหายครับเหมือนหายใจไม่ออก เป็นการเจริญปฏิบัติแบบอานาปานุสติก็คือกำหนดลมหายใจเป็นอารมณ์เอาลมหายใจเป็นนิมิตหมายเป็นเครื่องที่เกาะของสติ สติดูลมหายใจ ลมหายใจมันก็มีหยาบมีละเอียดมียาวมีสั้นมีแรงมีค่อย ชัดบ้างไม่ชัดบ้างเราก็มีหน้าที่ดูไปพอสติสมาธิมันดีเริ่ม พอสมาธิเริ่มจะก่อตัวลมหายใจมันก็จะละเอียดเข้าไป ถ้าสติของเราดีเราก็ถึงลมหายใจหายเราก็ลองใช้สติ มันจะเริ่มเข้าถึงจิตแหละก็ใช้เราจิตนึกว่าลมหายใจที่มันหายไปเนี่ย ขณะนี้มันควรจะเข้าหรือมันควรจะออกพอเราใช้ใจของเรา จิตของเรานึกคิด พิจารณาดูว่ามันควรจะเข้าหรือมันจะออกพอเราคิดว่าตอนนี้มันกำลังเข้าเราก็ตามมันไปเลย แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะเห็นลมหายใจชัดเจนขึ้นมาเอง <coughs> คนเราก็มีแค่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือรูปนามนี่ก็กายใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราจะเดินเจริญเอารูปก็คือเอากายเนี่ยอารมณ์หายใจเนี่ยเป็นที่ตั้งของสติ เรากำลังพิจารณารูปเอานามมารู้รูป จิตก็อยู่สติอยู่ที่ลมจิตก็อยู่ที่ลม ลมมันก็ดูไปประเดี๋ยวมันก็ละเอียดไป สติเราตามทันเราก็จะรออยู่ตรงนั้นแล้วก็คิดพิจารณาดูว่ามันควรจะเข้าหรือออกถ้าสติตามไม่ทัน เราก็อาจจะเผลอหลับไปเลย ลมหายใจหาย แต่เนี่ยเหมือนหายใจไม่ออกแสดงว่าสติของเราตามทัน สติตามทันแต่ว่ายังหยาบ เราต้องเจริญดูลมหายใจให้มากกว่านี้คือดูให้ มากๆว่าเดี๋ยวมันกำลังจะผ่านก็เรียกว่าไปถึงช่วงที่สุด ทุกข์ ของลมหายใจ ความหยาบระดับนี้ ตอนไปถึงที่สุดแล้วเนี่ยพอมัน โปร่งไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมาหายใจที่ละเอียดคมชัดเอง นะจิตใจเราเริ่มจะสงบขึ้นถ้าเราสติเราตามทันลมหายใจที่ละเอียดจิตใจก็จะสงบขึ้นไปเรื่อยๆได้แล้วก็เราดูไปเรื่อยๆจนได้อารมณ์สงบแล้ว ก็ดูลมหายใจก็มีหน้าที่ดูลมหายใจอย่างเดียวแล้วดูให้มากๆมันหายใจเดี๋ยวมันก็มีมั่ง ลมหายใจนี่เป็นกายนะ กายตกอยู่ในภพายที่เรียกว่ารูปเนี่ยกายก็คือรูปนะรูปเนี่ยไม่เที่ยงรูปังอนิจจังรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตน เพราะมันมีได้มันก็หมดได้หมดได้ก็มีได้เป็นธรรมดา แต่ถ้าเราเจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นลมหายใจมันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็มีหยาบละเอียดไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราเอาสติเราไปยึดอยู่ลมหายใจ นะมันก็สงสัยอย่างนั้นนะลมหายใจมันหายเพราะฉะนั้นเราต้องน้อมให้มีก็ใช้สติใช้จิตของเรานึกว่ามันควรจะเข้าหรือมันควรจะออก ในขณะที่มันหายไป ถ้าเราระลึกว่าคิดว่า มันควรจะเข้าเราก็ดูตามว่ามันควรจะเข้าในเวลานี้ มันควรจะออกในเวลานี้เนี่ยมันเป็นการระลึกใช้จิตเรานึกเอา เดี๋ยวพอตนตามทัน เดี๋ยวมันก็ กลับมาเป็นสภาพเดิมที่คมชัดต่อเนื่องเอง